ดีนะครับขอพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับพวกเราในวันอาทิตย์ที่สามสิบนะครับกรกฎาคมซึ่งเป็นวันสะบาโตวันบริสุทธิ์ที่เราเองจะอุทิศให้กับพระเจ้า เตรียมตัวเตรียมใจ กายของเราพร้อมที่จะเข้าเฝ้านมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรในวันนี้นะครับเฉลยธรรมบัญญัติ บทที่สามสิบสองทั้งหมดห้าสิบสองข้อด้วยกัน นะครับตั้งหัวข้อว่าบทเพลงสุดท้ายของโมเสส สองสามบทเนี่ยสุดท้ายก็จะพูดถึงเรื่อง คำบัญชาสุดท้ายต่อโมเสสเมื่อวานที่ผ่านมาวันนี้พูดถึงบทเพลงสุดท้ายของโมเสสซึ่งพระเจ้าก็บอกให้โมเสสนั้นแต่งเพลงขึ้นมาแล้ววันพรุ่งนี้นะครับในบทที่สามสิบสามนะครับก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของ เอ่อคำอวยพรสุดท้ายของโมเสสที่มีต่อชนชาติอิสราเอล คำบทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่พระเจ้าบอกให้อิสราเอลไอ้บอกให้โมเสสแต่งขึ้นมาจุดประสงค์เพื่อ เป็นการร้องเป็นพยานเพื่อปรักปรำอิสราเอลถ้าเราสังเกตคำว่าปรักปรำเนี่ยครับ มีอยู่ทั้งหมดสามครั้งด้วยกันในบทที่สามสิบเอ็ดข้อที่สิบเก้า พระเจ้าใช้บทเพลงนะครับเป็นสิ่งที่ปรักปรำกล่าวโทษอิสราเอล แล้ว บทที่สามสิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบเก้าหนังสือแห่งธรรมบัญญัตินี้ก็ใช้เป็น สิ่งที่ปรักปรำนะครับ ชนชาติอิสราเอลแล้วสุดท้าย มาข้อที่ยี่สิบแปดบทที่สามสิบเอ็ด โมเสสถึงขนาดเชิญฟ้าสวรรค์นะครับวันนี้ที่จะพูดถึงลงมาเป็นพยาน นะครับที่จะปรักปรำนะครับสิ่งที่อิสราเอล นะได้กระทำให้เรามาดูนะครับสี่ ห้า หก หกข้อคิดด้วยกันสำหรับวันนี้ นะครับโมเสสเชิญชวนฟ้าสวรรค์และโลกมาเป็นพยาน นะครับก็เป็นสิ่งที่ใช้คำว่านะครับก็เป็นใช้คำว่าการใช้เพลงเนี่ยสื่อสาร คำสอนนั้น นะเป็นสิ่งที่มีประสิทธิภาพนะครับเมื่อก่อน ชนชาติอิสราเอลนะครับไม่มี พระคัมภีร์ ไม่มีหนังสือธรรมบัญญัตินะครับมีแต่คนเลวีแล้วหน้าที่ของคนเลวีนั้นก็บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็อ่านโดยเฉพาะอาทิตย์ที่ผ่านมาบอกทุกๆปีที่เจ็ดใน เทศกาล นัดในในเทศกาลพระพลาใช่ไหมที่เต็นนับพบเขาก็อ่าน นะครับแต่ว่าอิสราเอลนะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาเองเนี่ย พระเจ้าก็ให้เขาร้องเป็นเพลงเพื่อเพลงนั้นเองจะ ช่วยเตือนเขาว่าทุกครั้งที่เขาทำบาปเขาจะเห็นเลยว่าอ๋อผลร้ายที่เกิดขึ้นมาเป็นไปตามที่เพลงที่เขาร้องและทำให้เขาระลึกขึ้นได้ว่าอ๋อเขาทำบาปผิดสิ่งร้ายที่เกิดขึ้นมาเพราะเขาเองทำผิดพลาด นะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ ดีนะครับในชีวิตของการเป็นคริสเตียนหนึ่งคริสตจักรให้ความสำคัญของเพลง แต่ว่าเพลงที่เราใช้ร้องเนี่ยสื่อสารข่าวประเสริฐ สื่อสารพระวจนะของพระเจ้าได้และเนื้อหาเพลงส่วนมากก็เป็นเช่นนั้น ไม่เพียงแต่นั้นนะครับ เเพลงที่ร้องสื่อสารข่าวประเสริฐหรือพระวจนะของพระเจ้านั้นนำชีวิตนะครับแล้ว ลักษณะที่สองคือยกย่องสรรเสริญพระเจ้าเพลงที่เราใช้เราควรจะเป็นเพลงที่ให้ชีวิต นะครับแก่ผู้ที่ฟังหรือผู้ที่ร้อง เราสังเกตดูขอให้คำสอนและคำปราศัย นะครับหยดลงเหมือนอย่างเม็ดฝนอย่างน้ำค้างอย่างหยาดฝนและห่าฝนเราพูดถึงน้ำ น้ำเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ให้ชีวิตเป็นสิ่งที่ นำชีวิตพวกมนุษย์นะในสมัยพระคัมภีร์อยู่ได้ก็เพราะน้ำ พระวจนะของพระเจ้า นะครับสื่อสารผ่านมาด้วยวิธีการใดก็ตาม โดยจะผ่านทางคำพูดคำเทศคำสอนโดยตรงหรือผ่านทางเสียงเพลง จะให้ทำไมครับให้ชีวิตจิตวิญญาณของพวกเรา แล้วข้อคิด หนึ่งจุดสอง ยกย่องสรรเสริญพระเจ้าด้วยเพลงที่เราใช้ร้อง นะครับจะต้องเป็นเพลงที่เราควรจะ ทำไมครับยกย่องสรรเสริญพระเจ้าของพวกเรา ข้อคิดประการที่สองครับโมเสสเตือนอิสราเอลและระลึกถึงความดีงามที่พระเจ้าทรงมีต่อพวกเขาตั้งแต่ข้อสี่จนกระทั่งถึงข้อที่สิบสี่ถ้าเราสังเกตดูให้ดีนะครับ เราจะสังเกต เห็นนะครับพระเจ้านี้เนี่ย อิสราเอลบอกว่าโมเสสบอกให้ระลึกแต่ สิ่งที่อดีต นะตึกตองดูถามพ่อแม่ถามผู้อาวุโส ว่าพระเจ้าเนี่ยได้ทรงช่วยพวกเขาอย่างไรบ้าง นะ บางครั้งเนี่ยเรารู้เราลืมเพราะไม่มีคนบอกแต่ถ้าเราเอง นะสอบถามโดยเฉพาะสิ่งที่ผ่านมาแล้วหรือลูกพวกพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา นะพี่ๆคริสเตียนของพวกเรา นะที่อยู่ก่อนหน้าเราเขาจะสามารถพูดอธิบายถึงคุณงามความดีพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเรานะครับได้ที่ดีเป็นคำหนุนน้ำใจที่ดีมากนะครับเราสามารถที่จะทำไมครับสอบถาม และที่เรารู้คนที่รู้ก็ควรที่จะบอกนะครับ เพื่อให้คนรุ่นต่อไปได้เข้าใจถึงพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อพวกเขานะ ข้อคิดนะครับประการที่สามโมเสสพูดถึงอิสราเอลเนรคุณต่อพระเจ้าถ้าเราสังเกตดูในข้อสอง พระคุณงามความดีที่พระเจ้ามีต่อเขาตั้งแต่ข้อสี่ถึงข้อที่สิบสี่พอมาถึงข้อที่สิบห้าถึงข้อที่สิบแปด นะอิสราเอลกลับตอบแทนคุณงามความดี นะครับพระพร แล้วก็ สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำกับพวกเขา ในการที่ละทิ้งทอดทิ้งทำไมครับ พระเจ้าไปหันไปหา นะครับพระอื่น หลายครั้งนะครับในชีวิตของการเป็นคริสเตียนของพวกเราก็เป็นเหมือนอิสราเอล เรามีนิสัยบาปเรามักจะกลับไปหาชีวิตเดิมเรามักจะกลับไปทำบาปเดิมเรามักจะกลับไป นับถือพระเดิมที่เราเคยนับถือมา อันนั้นเป็นเหมือนเสมือนชีวิตของการเป็นคริสเตียน ที่ เราเองหลายคน ขณะที่เราเดินกับพระเจ้านะครับในบางครั้งในบางช่วง นะแต่ทุกครั้งที่เราหลงไป เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่คอยตักเตือนหนุนใจและนำเรากลับมาข้อสี่ครับ โมเสสเนี่ยกล่าวถึงการพิพากษาของพระเจ้าต่ออิสราเอล นะครับไล่มาเลยในข้อที่สิบเก้าถึงข้อที่สี่สิบสองว่าสิ่งใดเกิดขึ้นกับเขาบ้างเมื่อเขาเองร้องเพลงนี้แล้วสิ่งนี้เกิดขึ้นมาเขาจะทำให้เขาลึกได้อ๋อ ความชั่ว ความลำบากความทุกข์เกิดขึ้นได้เพราะเหตุผลเขาละทิ้งพระเจ้า เราให้เห็นถึงความยุติธรรมของพระเจ้านะครับพระเจ้าอวยพรอิสราเอลเลือกสรรอิสราเอล นะครับแต่ถ้าอิสราเอลทำบาป หลงผิดทอดทิ้งพระเจ้าพระเจ้าก็ยุติธรรมในการที่จะลงโทษนะประชากรของพระเจ้าด้วย แล้วการลงโทษของพระเจ้านะครับในข้อที่ห้าหัวข้อคิดที่ห้าคือ พูดถึงพยากรณ์ถึงพระมาสีหาซึ่งเป็นความหวังของอิสราเอล ว่าวันหนึ่งในอนาคตพระเจ้าจะส่งพระผู้ช่วยให้รอดมาช่วยเขาเพื่อที่จะให้เขาหลุดพ้นชีวิตวงจรของการล้ม ลงในความบาปครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า หลุดพ้นจากความอ่อนแอนะครับทางด้านศีลธรรม นะครับ โดยที่วันหนึ่งพระเยซูมาตายไถ่โทษบาปของเรา นะครับ เปลี่ยนแปลงชีวิตของ ผู้ที่เชื่อทุกคน บังเกิดใหม่ประทานชีวิตใหม่ และให้ผู้เชื่อมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตที่จะดำเนินชีวิตใหม่ได้อย่างมีพลัง ข้อสุดท้ายข้อหกนะพระเจ้าทรงบัญชาเรื่องการตายของโมเสสนะครับซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตของท่านพระองค์บอกว่า นะโมเสสจะไม่ได้เข้าในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาแต่อนุญาตโดยพระคุณขึ้นไปบนภูเขานะครับ แล้วมองให้เห็นแผ่นดินนั้นแต่โมเสสไม่เข้าอะไรครับเป็นเหตุผลที่ทำให้โมเสสไม่สามารถเข้าได้เพราะความผิดพลาด ที่ท่านได้กระทำไม่ได้ให้เกียรติพระเจ้าต่อหน้าชุมชนที่นาศิลาที่หลั่งน้ำออกมานะครับที่เขาใช้ไม้เท้าตีแทนที่จะสั่งบอกศิลานั้น นะครับ ผู้แม้แต่ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าสนทนาหน้าต่อหน้าเนี่ยนะครับไม่มีใครเสมือนโมเสสอีกแล้ว ยกเว้นพระเยซูนะครับ ก็ยังมีความผิดพลาดบกพร่อง ความผิดพลาดบกพร่องนั้นเป็นบทเรียนที่สอนพวกเราให้รู้ที่จะระวัง อารมณ์ของพวกเราที่เราจะไม่ ทำไมครับ ไม่ปล่อยอารมณ์ของพวกเราความโกรธของพวกเราควบคุมเราและนำเราให้กระทำสิ่งที่โง่เขลาและส่งผลทำให้เรา ต้องพลาดจากพระคุณที่ดีๆที่พระเจ้าทรงมีต่อเราแต่โดยพระคุณของพระเจ้านะครับพระเจ้าก็ให้โมเสส และได้เห็นแผ่นดินนั้นแต่ไม่ได้เข้าไปในช่วงนั้นแต่อนาคต นะโมเสสก็ไปปรากฏตัวที่ภูเขา นะครับ ที่ ในแผ่นดินคานาอันและพระเจ้าทำพิธีฝังศพนะครับผู้รับใช้ นะครับท่านนี้ด้วย ครับ ดังนั้นถือว่าเป็นเกียรติที่พระเจ้าให้กับโมเสสผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับเมื่อเราให้เกียรติพระเจ้าเมื่อเรารับใช้พระเจ้า พระเจ้าจะดูแลเรา และและพระองค์จะกำหนดชีวิตของเรา ว่าเราจะ จบชีวิตลง ทำไมครับเมื่ออายุเท่าไหร่ ที่ไหน นะครับและพระองค์จะเป็นผู้ที่ทำไมครับทำพิธีนั้นให้กับเรา นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนั้นคือพระเจ้าเป็นผู้กำหนด ลิขิต นะครับชีวิตของพวกเราทุกๆคนชีวิตของเราทุกคนอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำพระวจนะของพระองค์วันนี้เพราะถ้อยคำพระวจนะของเป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิตนะครับ